สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันพุธกลางวันมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 11 ธันวาคม 2564 คนเกิดวันพุธกลางวัน ดวงดีของคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
ดวงดีคนเกิดวันพุธกลางวันค่ะ ได้ไพ่ราชาไม้เท้านะคะ
โอ้โห
ก็เรื่องงานโดดเด่นมากเลยนะคะอาทิตย์นี้สำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
การโดยเฉพาะการงานที่ต้องเกี่ยวข้องการติดต่อประสานงานกับ กลุ่มลูกค้าไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มใหญ่ก็ทำสำเร็จได้ ดังนั้นลูกค้ากลุ่มเล็กๆหรือกลุ่มย่อยๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม
มันสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะว่าไพ่ของศักยภาพคนที่ ของไพ่ระดับราชาไม้เท้าเนี่ยก็คือเป็นคนที่เก่งทำงานในระดับผู้บริหารนะคะ
อืม
ดังนั้นงานการทุกอย่างเนี่ยสามารถผ่านพ้นสำเร็จได้แน่นอน หรือมันอาจจะหมายถึงเป็นอาทิตย์ที่คุณอาจจะได้รับตำแหน่งใหม่นะคะ หรือได้เงินเพิ่มขึ้น หรือได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆที่ติดต่อเอาไว้เนี่ยมาหลายอาทิตย์และไม่สำเร็จสักทีแต่อาทิตย์เนี้ย
อืม
คุณจะมีความ คือการ
ความสำเร็จอืม
พูดคุยการเจรจาของคุณเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จแน่นอน ดังนั้นถ้ามันมีเคสอะไรที่มันดิวค้างไว้อยู่นะคะสำหรับคนเกิดพุธกลางวันอาทิตย์นี้ให้ follow up ต่อเลยนะคะ โอกาสของความสำเร็จงานก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่มีโอกาสได้แน่นอน
อืม
หรือมันอาจจะหมายถึงเป็นอาทิตย์ที่คุณอาจจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนความช่วยเหลือจากเจ้านายของคุณ ผู้บริหารของคุณที่เห็นในความสามารถของคุณนะคะ แล้วก็ช่วย ส่งเสริมสนับสนุนทำให้การงานของคุณเนี่ยผ่านพ้นไปได้อย่างดีเยี่ยม งานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการที่ต้องใช้คำพูดเยอะๆอะค่ะ
<clears throat>
อย่างเช่นอาจจะเรื่องเซลล์ขายบ้งขายบ้านขายสินค้าแพงๆ หรือแม้กระทั่งการค้าขายออนไลน์เนี่ยนะคะ
อืม
อาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ที่ดีค่ะ พูดอะไรนะคะ ลูกค้าก็เชื่อถือนะคะ การปรากฏตัวต่อสังคมของคุณ การแต่งตัวของคุณ ความน่าเชื่อถือและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม หรือ การร้องขออะไรของลูกค้าที่มาขอต่อรองนู่นนี่นั่นเนี่ย ความสามารถของคุณในการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของลูกค้าของคนอื่นได้เนี่ย มันจะนำมาซึ่งโชคดีด้านการเงินโดดเด่นมาก ในเรื่องของความรักถ้าคุณเป็นหญิงสาวโสด อาจจะมีหนุ่มใหญ่ตำแหน่งดีทำงานระดับผู้บริหารนะคะ อาจจะเข้ามาสนใจข้องแวะอาจจะเจอกันในที่ทำงาน หรือเกี่ยวข้องกับการดีลงานกันอยู่
อืม
ดังนั้นคนโสดมีเฮค่ะ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วก็คงช่วยกัน
แล้วผู้ชายล่ะครับคุณกานต์
ค่ะ
ฮะแล้วถ้าคนโสดที่เป็นผู้ชายล่ะ
ถ้าคนโสดเป็นผู้ชายก็อาจจะมีผู้หญิงก็เกี่ยวข้องกับการทำงานและทำให้เจอ
อืม เนาะเดี๋ยว
คนที่ถูกใจที่มาดีลงานด้วยกัน
ผู้ชายฟังแล้วน้อยเนื้อต่ำใจ
<chuckles> นะก็น่าจะมีโอกาสที่ดีเหมือนกันนะครับอืม
ก็คือเจอกันในที่ทำงานจากการดีลงานความสามารถความโดดเด่นเป็นที่จับตาอุ้ยคนนี้เก่งจังเลยน่าเก็บมาเป็นคู่ของเราอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็จะรู้จักกันจากในที่ทำงานนะคะส่วนคนมีคู่แล้วก็คงช่วยกันทำมาหากินขยันทำงานกันทั้งคู่ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันเป็นความมั่นคงของครอบครัวนะคะ
อืม น่าจะ ออกไปทำงาน ครับ
สุขภาพแข็งแรงไม่มีอะไรจริงๆเรื่องสุขภาพในดวงดีไม่ต้องอ่านอะไรเลยก็ได้นะถ้าจะมีมันก็จะเบาๆแค่แบบทำงานมากก็อาจจะแบบปวดเมื่อยเนื้อตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาขยับร่างกายซะหน่อยแค่นั้นก็จะดีขึ้นดังนั้นการงานโดดเด่นการเงินโดดเด่นนะคะ
อืมดวงดี นิดๆหน่อยๆอืม ครับ ก็น่าจะดีครับ
สำหรับพุธกลางวัน
ครับ โอ้คนเกิดวันพุธกลางวันนะครับเผลอๆนะ
ค่ะ
ดวงดีมีเฮงขนาดนี้สัปดาห์นี้นะต่อให้ไม่มีสินค้าอยู่ในมือนะแค่คุณพูดคุณคุยคุณโม้อะไรก็ได้นะอวดอ้างสรรพคุณสินค้าของที่คุณมีโดยที่คุณยังไม่ได้สั่งมาเลยนะ แล้วอาจจะขายได้ นะแล้วค่อยมาสั่งของมาทีหลังมาก็ยังได้เลยนะเออถือว่าดวงพุธกลางวันนี้ดีมากในสัปดาห์นี้นะครับ
อือฮึ
ก็ลองดูนะครับใครขายของออนไลน์นี่อาจจะมีเฮงมีปังจริงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายหรือสิ่งที่คนเกิดวันพุธกลางวันนะครับต้องระมัดระวังหรือหาทางป้องกันมันจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะ โอ้โหคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ ดวงน่าจะดีจริงๆนะสัปดาห์นี้นี่นะครับ แต่ก็เมื่อในด้านที่ต้องระวังเราก็ต้องเตือนกันตามที่ไพ่ขึ้นมาแนะนำนะครับ การงานการเงินผมว่าดีจริงๆนะสัปดาห์นี้นะครับ ก็มีเรื่องเดียวนะหรืออาจจะมีอีก 2-3 เรื่องเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เข้ามาในหัวก่อนเนี่ยก็อาจจะเรื่องของความเป็นคนที่อาจจะดีอ่ะแต่ดีเกินไปนะครับ ดีได้นะครับแต่อย่าดีเกินไปทำไมล่ะ ดีเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นช่วงภาวะที่พอคุณดีเกินไปคนที่ไม่ดีอะสิครับมันจะสร้างปัญหาถ้าคนดีด้วยกันก็คงไม่เป็นไรแต่คนที่ไม่ดีคนที่เห็นคุณว่าคุณเป็นคนใจดีใจดีเป็นโอกาสของเขาเลยนะครับที่เขาจะจ้องเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบ อาจจะหมายถึงมาหยิบยืมเงินมาเห็นคุณกำลังเฮงดูภูมิฐานดูกำลัง success มากสัปดาห์นี้คุณดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับคนเกิดวันพุธกลางวัน เขาอาจจะจ้องอยู่เลยนะแล้วก็ทำทีมา ตีสนิทนะ ยืมเงินหน่อยสิหรือชวนลงทุนนั่นลงทุนนี่นะครับเลี่ยงได้เลี่ยงอย่าไปหลงคารมใครเด็ดขาดนะครับ หรืออย่าใจอ่อนเกินไปความใจอ่อนความใจดีของคุณอาจจะ เป็นอาวุธที่ย้อนมาทำร้ายตัวคุณเองนะครับไม่ได้บอกให้คุณทำตัวใจร้ายไม่ได้บอกให้คุณทำตัวเป็นคนโหดหรือ ไม่อ่อนไม่เมตตานะครับการเมตตาความใจดีของคุณดีแล้วแต่เลือก ดูให้ดีแล้วกันเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้ระวังเรื่องความใจอ่อนใจดีเกินไป นะอาจจะทำให้คุณตกเป็นเหยื่อนะครับไพ่ขึ้นมาเตือนแบบนี้คุณก็ฟังเอาไว้แล้วก็คอยเตือนสติตัวเองว่าเฮ้ยอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆนะคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะแต่โดยรวมแนวโน้มการงานการเงินคุณไปได้ดีความรัก สุขภาพดีไปหมดนะครับเตือนเรื่องพวกนี้นะอย่าดีจนเกินไปจนกลายเป็นคนอ่อนแอนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับก็ระวังเรื่องความจู้จี้ขี้บ่นนะไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้คนนั้นก็ไม่ตัดเล็บไอ้นี่เล็บยาวไอ้นั่นผมยาวเกินคือบ่นไปเรื่อยทุกอย่างนะกลายเป็นคนทำตัวเป็นคนเจ้าระเบียบระเบียบนะ ระเบียบเป็นเรื่องที่ดีนะครับความรอบคอบเป็นเรื่องที่ดีความใส่ใจเรื่องความสะอาดเป็นเรื่องที่ดีแต่พอมันเยอะเกินมันกลายเป็นตาแก่ขี้บ่นนะหรือบางคนคุณอาจจะยังไม่แก่ก็ได้นะอาจจะยังเด็กๆแต่เด็กอะไรวะขี้บ่นจังอะไรเงี้ย น่าหงุดหงิดนะตัวคุณเองก็หงุดหงิดคุณก็ไม่มีความสุขนะเวลาคุณทำตัวแบบนั้นไปจู้จี้จุกจิกกับคนอื่นคนอื่นที่เขาฟังคุณเขาก็รำคาญคุณไปด้วยนะแล้วไพ่ขึ้นมาเตือนว่าแนวโน้มสัปดาห์นี้มันอยู่ในด้านดวงไม่ดีหรือดวงร้ายก็แปลว่าอุปนิสัยหรือความรู้สึกเหล่านี้อย่าได้แสดงออกนะ หลับตาข้างนึงอย่าไปสนใจมากนะครับแล้วทำตัวให้มีเสน่ห์ทำตัวให้น่ารักทำตัวให้คนเป็นคนที่แบบพูดจาแบบเป็นภาษาดอกไม้ใช้เสน่ห์ในการพูดคุยของคุณนะครับวาจาที่มันเป็นแบบ สุนทรีอะไรทั้งหลายนะคุณพูดไปเถอะนะ คุณจะมีเสน่ห์มากแล้วก็นำโชคให้คุณนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาคำพูดที่จู้จี้จุกจิกขี้บ่นขี้วิจารณ์อะไรของคุณเนี่ยไปว่าคนอื่นอาจจะถูกของคุณก็ได้นะแต่มันคือถูกของคุณเนี่ยครับคนอื่นเขาอาจจะรู้สึกมันไม่ถูกหรือมันไม่เห็นด้วยหรือมันมากเกินไปนะครับลดลาวาศอกเรื่องพวกนี้คุณก็จะโชคดีนะครับ แล้วก็ ผมว่าถ้าเกิดคุณทำอย่างนั้นไม่รู้ว่ามันอาจจะหมายถึงเสียความรู้สึกเสียความสัมพันธ์กันเสียความศรัทธาต่อกันเสียความรู้สึกดีๆต่อกันนะอาจจะเป็นอย่างนั้นถ้าแย่ไปกว่านั้นก็อาจจะเขาอาจจะทำร้ายคุณก็ได้งั้นก็พยายามเลี่ยงได้เลี่ยงไปนะครับ ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆก็อาจจะหมายถึงถ้าเป็นสุขภาพนะครับจริงๆแนวโน้มสุขภาพคนเกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้น่าจะแข็งแรงดีแต่ระวังนิดนึงถ้าคุณเป็นคนที่มีโรคภูมิแพ้หรือมีอาการแพ้ง่ายอะไรอยู่ที่ในตัวคุณอยู่แล้วนะสัปดาห์นี้โรคพวกนี้อาจจะกำเริบก็ได้นะครับงั้นก็ระวังเรื่องภูมิแพ้ การแพ้โน่นแพ้นี่ของคุณอาจจะเกิดขึ้นหรือปะทุขึ้นอีกได้ก็ระวังหาทางป้องกันไว้เห็นไหมว่าดูไลฟ์รายการนี้มันโชคดีขนาดไหนเนาะแค่คุณเปิดดูแล้วติดตามตลอดนะครับดูย้อนหลังก็ได้ดูสดก็ได้นะครับคุณโชคดีมากๆเพราะคุณรู้ก่อนไงฮะพอคุณรู้ก่อนคุณหาทางป้องกันนะคุณก็ไม่มีปัญหานะเผลอๆแค่ดูอย่างนี้คุณไม่ต้องดูหมออีกเลยก็ได้นะครับไม่ต้องเสียเงินดูหมอ
<giggles>
ดูแค่ไลฟ์ของเรานะครับ คุณก็รู้หาทางป้องกันแล้วมีแต่เรื่องเฮงๆให้กับคุณนะมันจะไม่ดียังไงล่ะครับจริงไหมครับนะงั้นติดตามไปตลอดนะครับก็คนเกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้เตือนเรื่องพวกนี้นะครับขอให้ระวัง อาจจะหมายถึงถ้าคนที่อยู่ในวัยเรียนนะครับอาจจะต้องระวังเรื่องการเรียนของคุณหน่อยนะสัปดาห์นี้นะมันอาจจะมีปัญหากับคุณครูอาจารย์นะหรือพวกหนังสือหนังหาตำรานะครับดูแลให้มันดีเก็บให้มันเรียบร้อยนะครับหรือมันอาจจะหายไปหรือมันอาจจะได้มาไม่ครบอะไรเงี้ยนะ ความรู้ต่างๆต้องใส่ใจดูแลให้ดีนะครับก็ตั้งอกตั้งใจเรียนแล้วกันอาจจะมีปัญหากับคุณครูนะครับคุณครูฝ่ายปกครองด้วยนะยิ่งเอาเรื่องเลยนะจะมาจู้จี้จุกจิกกับคุณนะหรือสร้างปัญหากับคุณนะครับคนที่อยู่ในวัยเรียนจริงๆคนที่อยู่วัยเรียนบางคนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแปลว่าอะไรแปลว่าอาจจะเรียนพิเศษเรียนในขั้นสูงทำงานไปเรียนไปก็มีนะบางคนกำลังเทคคอร์สปริญญาโทปริญญาเอก เกี่ยวด้วยนะครับผมก็นับรวมอยู่ในตรงนี้ด้วยคุณก็ ดูซิว่า คุณมีตรงนี้เกี่ยวข้องอยู่คุณก็ได้ใส่ใจเรื่องเรียนของคุณระวังให้ดี ถ้าใครเป็น ครูบาอาจารย์นะเป็นอาชีพเป็นนักบวชนะเป็นครูอาจารย์ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับสัปดาห์นี้ ถ้าเป็นนักบวชแน่นอนเลยการสำรวมนะการทำถูกต้องในกฎในระเบียบต้องยิ่งเคร่งครัดครูบาอาจารย์ก็ต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ถ้าละเลยสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่ก็เป็นปัญหานะครับอันนี้ต้องเตือนกันด้วยเพราะมันอาจจะหมายถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นบุคคลที่อาจจะเข้ามาในช่วงชีวิตสัปดาห์นี้นะครับถ้าคุณเกี่ยวข้องเมื่อกี้เหมือนจะพูดไปแล้วว่าก็ระวังคุณครูอาจารย์ถ้าคุณมีคนที่คุณเคารพนับถือนะครับ โดยปกติท่านเมตตาแหละแต่สัปดาห์นี้ถ้าคุณทำตัวไม่ถูกต้องนะครับหรือไม่ทำตัวน่ารักไม่พูดจาอ่อนน้อมหรือพูดจาดีๆซึ่งมันเป็นด้านดีของคุณนะครับอาจจะสร้างปัญหากระทบกระทั่งได้นะ เตือนหมดแล้วเนี่ยรู้แล้วก็ระมัดระวังแล้วจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับรับพรดีๆไปจากไพ่นะครับโอ้โหดีมากเลยไพ่ขออวยพรให้คนเกิดวันพุธกลางวันนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณชิลๆสบายๆนะมีเสน่ห์นะมีความสำเร็จแล้วก็เผลอๆอาจจะมีชื่อเสียงเป็นคนดังเป็นคนที่สังคมรู้สึกยกย่องนะ แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับ คนรอบตัวหรือแม้กระทั่งในสังคมต่างๆนะครับก็ขอให้คนเกิดวันพุธกลางวันโชคดีนะครับ